Look at there, the camera.
จริงๆครับ ไปไหนครับ
ไปเลยครับ
ไปดรีมเวิลด์
ที่ไหน
ที่นี่ไม่มีดรีมเวิลด์นะลูก
ไปที่ไหน Hello.
Hello.
How are you?
How are you?
Mommy take a video. Water. Mommy take a video for us. Mommy take a video for us. Okay. Meow.
Wow.
P P P. La. This. Kich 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 kich.
<laughs>
ल rock, scissor, paper. <laughs> Rock, scissor, paper. Can play. <laughs> Rock, scissor, paper. Rock, scissor. In Pasataya, how to say it?
ค้อน ค้อน is mean hammer.
Con, uh, con,
กรรไกร
con, kankai,
กระดาษ
katak. Okay. You you remember? Hammer,
แล้ว
keng keng.
เก่ง เก่ง
No, you teach in English เลย
Yes, rock,
ยัก
pepper,
ยัก
scissor.
สี่
Mm.
ยัก
Yes,
ติดเลย
scissor.
กระดาษ
Kata <laughs> is a pepper.
<laughs>
<laughs> Good.
อาปา
Mm.
เอีย
ए यो के हो त? मटनसँग फिस पनि हो?
แล
ए स्पेसलमा
้ ว
spoon, you want eat spoon त?
Spoon spoon
म त हातले खान्छु, घिउ नहाल्नु।
มาแล้วเอียน
อันนี้เรียกอะไร เรียกอะไร
มาแล้วเอี
थाली
ฮะ
ยน
थाली।
ไม่ใช่รีเสียงหน่อยสิ
อาปามาแล้วเอียน
ทาลี
अँ, थकाली।
มื้อแรกนะคะ เป็นทากาลี ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะ
อ่า
Press press.
เดี๋ยวลองมาชิมกัน เอ้ย ร้านนี้เราเคยกินแล้ว ให้ดูอะไร พริกเนปาลสั้นมาก <laughs> วิกซินอันนี้อะไรลูก
Exam.
วิกซินอันนี้อะไร วิกซิน วิกซิน what it is?
It can be
เฮ้ย
can be
ไม่ใช่
can be
Is a chili, green chili.
Green chili
ขอจับหน่อย
ไม่ได้ลูกเผ็ด
เผ็ด
เวลากินอาหารเสร็จแล้วเขาจะให้กินอันนี้นะ
Uh,
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรป่ะวะ อันนี้อันนี้ไม่อยากจับ
That is, uh, I don't know how to say the Nepali. It's called Nepali called supari. Is
Make from อะไร
Milo made from
ชื่อแล้วเนี่ ย
And this is a white sugar.
White sugar น้ำตาลสีขาว
Uh,
และเนี้ย
and this is, I don't know, <laughs> not forget the name. Eat like this.
ไม่รู้อะไรสักอย่าง
กินข้าวเยอะใช่ไหม
อ่า
ก็กินเอเน่กินเอเน่ก็ท้อง manage ไม่ uh, nothing เสียกับท้องอ่ะ
อ่า
ทำเอเน่แล้วก็ใส่นี้แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหมแล้วก็กินมันอันนี้
ทิ้งแม่เลย งานนี้ จับมืออาปาตลอดเวลาเลย ฮะ ฮะ ทิ้งแม่เลยเหรอ
अझै
Then this, then this.
हिँड्दाखेरि न
Only
ऊ भाइले के दियो
Minku and Rigzin one month different, one month bigger, one month small,
चुम्डियो नि महिना
three month, तीन महिना।
ถ่ายรูปหน่อยทุกคน
ए यता हेर, सबै यता हेर।
ल उता हेरेर Photo खिच्ने।
Rigzin,
Look at the camera.
look at the camera.
Look at the camera.
They they camera हेर्नु ढोलमा।
Yep, smile.
Smile, Rigzin, look at camera, smile.
तिनजना भोट लारे तिनजना भोट लारे फेरि
<laughs>
मे भेट्यो नि मे उम्मा
ไหนชื่ออะไรบ้างเล็กซีน คน ไหนชื่ออะไร
सबै भेट्यो।
คนไหนชื่อ อะไรครับ
मे उम्मा के भन्छ मे उम्मा
คนไหนชื่ออะไร
ए मेङ्गो, तिम्रो नाम के हो?
คนไหนชื่ออะไร จำได้ไหม
भन्दैन
Which one is Atida?
มันป้อนอาทิตย์อยู่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย อาทิตย์เต็ม ปากแล้วเนี่ย
रिक्जेन अति दाइ खै ओ रिक्जेन
Only phone only Atida.
Only give อาทิตย์
Rigzen Rigzen आति दाइ खै आति दाइ
मेङ्गो खाऊ खाऊ, भात हालेर खाऊ भोजेर।
आति दाइ खै
อันมิงกุอะไรเนี่ย
अति।
ที่เดิมนะ
ลิกซีนอะไรสวยลูก ชี้ให้ดูหน่อย มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ mountain
อ๋อเหรอ ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่ที่มันเป็นบ้านตัวเล็กอะตรงนู้น
อ๋อ เป็นบ้านตัวเล็กอะเหรอ
ใช่
ไหนดูสิ ไหนชี้ให้ดูหน่อย
ถ่ายวิดีโอ สิ
बिगरको नाम किन?
ลิกซินบอกว่าถ่ายวิดีโอสิ
ถ่ายวิดีโอสิ
ถ่ายวิดีโอที่ไหนเจน อันนี้
สวยแล้วถ่ายวิดีโอนะสวย
โอเค แม่ถ่ายแล้วสวยมากเลยลูก อืม
ไม่ต้องไม่ต้องพูดเองเลยเหรอ
โอเคครับ เก่งมากเลย
แล้วแล้วแม่แม่ต้อง
ปะ
मैले
कहीँ नि लाइन।
เปียบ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 
จำได้เหรอ
อันนี้เรียกว่าอะไรลูก
โมโม
โนโม
Yes. นี่คือน้ำจิ้ม
เซ็กซี่ไหมเป็นไงอ่ะ
ปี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 